สวัสดีครับผมครูเท่นะครับจากช่องสอนพ่อเล่นคอมนะครับไม่น่าเชื่อนะครับว่าโอ้โหเวลาจะผ่านไปเกือบ2ปีแล้วนะครับหลังจากคลิปแรกนะฮะที่ผมได้แนะนำการประเมินอย่างเข้มครูผู้ช่วยนะครับก็แจกไฟล์นะฮะประเมินครูผู้ช่วยแต่ณตอนนั้นนะครับผมมองว่าผลงานของเรามีน้อยนะครับผมเลยทำเป็นแบบแฟ้มเดียวนะครับแต่ในคลิปนี้นะครับ เนื่องจากจะครบ2ปีแล้วนะครับแล้วผมจะประเมินรอบที่4แล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาแจกนะฮะไฟล์ประเมินครูผู้ช่วยอย่างเข้มนะครับแบบ13แฟ้มนะครับครบทั้ง12ตัวชี้วัดอันนี้คือเราเอาแต่ละตัวชี้วัดเนี่ยมาแยกเป็นแฟ้มเลยนะครับเพื่อความชัดเจนนะครับแล้วก็ความมีระเบียบแล้วก็สวยงามด้วยนะครับผมจะแจกทั้งหน้าปกแล้วก็เนื้อหานะครับเพื่อนๆไปแก้เอาได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ยังงงอยู่ว่าตัวชี้วัดคืออะไรแล้วประเมินแบบไหนแล้วต้องมีอะไรบ้างนอกจากแฟ้มประเมินนะฮะก็คลิกตัวไอด้านบนนะครับแล้วก็เข้าไปดูคลิปเดิมผมได้นะครับแล้วค่อยมาโหลดตัว12แฟ้มก็ได้นะฮะหลักๆนะครับเพื่อนๆก็ต้องไปโหลดตัวแบบประเมินก่อนนะครับแบบประเมินในที่นี้นะครับตอนนี้ผมใช้ประเมินตามแบบประเมินว26นะครับว26นะครับถ้าเกิดในอนาคตมันมีการเปลี่ยนแปลงมาใช้ตัวอื่นคลิปนี้ ก็อาจจะเก่าไปแล้วนะครับก็อาจจะมาดูแค่เป็นแนวทางนะครับแต่ตอนนี้เป็นประเมินตามแบบว26นะครับถ้าเพื่อนสงสัยว่าตัวเองประเมินตามแบบประเมินไหนนะครับก็อาจจะต้องไปถามฝ่ายบุคคลที่เขตนะครับหรือคุยกับเพื่อนในกลุ่มนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ มาแจกนะครับมาแจกแบบประเมินนะครับ โอเคครับเรามาต่อกันนะฮะใครที่มีความเข้าใจในแบบประเมินแล้วนะครับก็สามารถไปโหลดแฟ้มประเมินนะครับด้านล่างคลิปได้เลยนะครับอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันนะฮะใครที่โหลดไม่ได้นะฮะหรือว่ามีเรื่องที่ยังสงสัยอยู่ไม่เข้าใจก็ทักเฟซมาถามได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้ง Facebook ไว้ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ add friend มาด้วย พอผมรับ add แล้วแชทมันถึงจะเด้งมองเห็นกันนะครับบางทีคุณไม่ add friend ผมมา แชทมาปุ๊บมันจะไปถูกเก็บไว้อีกที่หนึ่งใช่ปะเพราะฉะนั้น add friend ผมมาด้วยนะครับหลังจากคุยธุระอะไรเสร็จแล้วก็ค่อยมาเลิกเป็นเพื่อนกันได้นะครับหลังจากที่เพื่อนๆนะครับฟัง เรื่องราวในคลิปนี้จบแล้วนะครับก็ไปดูภาพผลงานที่ผม จะประเมินในวันพรุ่งนี้นะครับเป็นการประเมินรอบที่4รอบสุดท้ายแล้วนะครับก่อนขึ้นเป็นคศ1นะครับสำหรับวันนี้ลาไปแล้วครับไปชมกันเลยครับ สำหรับในส่วนของการจัดเตรียมห้องหรือว่าโต๊ะสำหรับใช้ประเมินนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาดูนะครับว่าผมเตรียมอะไรบ้างนะครับนี่คือโดยภาพรวมนะครับ โดยภาพรวมก็จะประมาณนี้นะครับ แต่เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับว่าโอ้โหทำไมงานมันเยอะจังนะฮะอันนี้คือมันเป็นรอบ4แล้วไงนะครับ นี่นะครับเอาละเดี๋ยวมาดูทีละอันกันนะครับ เริ่มจากอันแรกนะครับ ส่วนสำคัญก็คือบอร์ดนะครับ บอร์ดนะฮะอันนี้คือบอร์ดที่จะใช้นำเสนอผลงานเรานะครับ ก็ประกอบไปด้วยประวัติส่วนตัวนะครับ การปฏิบัติตนนี่นะครับ เป็นผลงานใส่ลงมานะครับ ให้เห็นภาพชัดเจนนะครับ เอาที่เป็นเด่นๆนะครับ ถ้าใครผลงานเยอะก็เอาเรื่องเด่นๆนะฮะการปฏิบัติงานนะครับนี่ ตารางสอนนะครับ งานที่ปรึกษานะครับ ใส่ผลงานลงมานะครับ ผมเพิ่มอีกหน้าหนึ่งก็คือเป็นผลงานที่ภาคภูมิใจนะครับ อันนี้จริงไม่ต้องมีก็ได้นะครับ หรือเพื่อนๆจะเอาเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ แต่ผมว่าหลักๆที่ต้องมีคือประวัติส่วนตัวนะครับ แล้วก็ด้านการปฏิบัติตนแล้วก็ปฏิบัติงานนะครับ ให้มันครบองค์ประกอบนะครับ ต่อมาก็เป็นพวกสื่อนะครับ สื่อเนี่ยจริงๆผมมีเยอะกว่านี้นะ แต่ว่ามันเต็มโต๊ะนะครับ ก็เลยไม่ได้เอาขึ้นมานะครับ แล้วก็เป็นพวกเกียรติบัตรนะครับ ที่เราภาคภูมิใจนะครับ อันนี้ก็เป็นพานักเรียนไปแข่งงานศิลปะหัตถกรรมนะครับเราก็เอาขึ้นมาโชว์ได้นะครับ แล้วก็นี่นะฮะที่เราโหลดกันแล้วก็ทำกันนะครับ แฟ้มประเมินนะครับ ทั้งหมด 13 แฟ้ม 12 ตัวชี้วัดนะครับ ก็คือมี 13 ก็คือรวมแฟ้มประวัติส่วนตัวด้วยนะครับ แล้วก็ตู้นี้ผมใช้เป็นใส่เป็นแผนการสอนนะครับ นี่นะครับ เท่านี้ก็น่าจะสมบูรณ์ครบถ้วนแล้วนะครับ โอ้ลืมอีกอย่างหนึ่งก็คือวิจัยทางการศึกษานะวิจัยเนี่ยมีอยู่ในกระเป๋านะฮะลืมมาวางโอเคเดี๋ยวผมไปเอาวิจัยมาวางก่อนนะฮะ ถ้างั้นวันนี้ก็ ลาเพื่อนเพียงเท่านี้นะครับ ฝากนะครับเพื่อนๆกดติดตามนะครับ กดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดมันมีประโยชน์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ